โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นิคมสหกรณ์ทับเสลา สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุทัยธานี นำโดยนางนฤมลสมบูรณ์วิทย์ ผู้อำนวยการนิคมสหกรณ์ทับเสลา โดยนิคมสหกรณ์ทับเสลาได้ดำเนินการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนโครงการให้บรรลุวัตถุประสงค์ ประกาศนโยบายการพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมในสถานที่ทำงาน ดำเนินการจัดประชุมเพื่อวางแผนการดำเนินการส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินโครงการ ภายใต้หลักสี่ประการ คือ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขลักษณะ ด้านความสะอาดและสิ่งแวดล้อมดี นิคมสหกรณ์ทับเสลา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อปลุกจิตสำนึกและปลูกฝังทัศนคติที่ดีในความมีระเบียบวินัยของบุคลากร ให้มีสภาพแวดล้อมในการทำงานที่เป็นระเบียบ สะอาด ปลอดภัย และสิ่งแวดล้อมดี ส่งเสริมการมีส่วนร่วม เสริมสร้างความสามัคคี และการทำงานเป็นทีมในหน่วยงาน โดยบุคลากรในหน่วยงานร่วมกันทำความสะอาดสำนักงาน จัดระเบียบเอกสาร เก็บ กวาด กิ่งไม้ ใบไม้ จัดให้มีมุมพักผ่อน มุมกาแฟ จุดทิ้งขยะ โดยมีการคัดแยกขยะแต่ละประเภท ด้านความปลอดภัยและมีสุขลักษณะ ดำเนินการจัดทำแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสำนักงาน มีถังดับเพลิงในสำนักงาน โดยบอกวิธีการใช้งานอย่างชัดเจน จัดให้มีจุดจอดรถยนต์ราชการ และรถยนต์ผู้มาติดต่อราชการ มีป้ายห้ามสูบบุหรี่ในเขตห้ามสูบบุหรี่ และมีจุดที่พักสูบบุหรี่ นอกจากนี้ นิคมสหกรณ์ทับเสลา ร่วมกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุทัยธานี ดำเนินการจัดกิจกรรมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ส่งเสริมให้บุคลากรเล็งเห็นประโยชน์ของการออกกำลังกาย ช่วยให้ผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง โดยดำเนินการครั้งที่หนึ่ง กิจกรรมเดินวิ่งพิชิตหมุดโลก ระยะทาง สองจุดสี่ กิโลเมตร เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และครั้งที่สอง กิจกรรมเดินวิ่งกินลมชมวิว เส้นทางริมแม่น้ำสแกกรัง ระยะทาง สองจุดห้า กิโลเมตร เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้ นิคมสหกรณ์ทับเสลา ยังได้จัดให้มีพื้นที่สำหรับการออกกำลังกาย สำหรับบุคคลในหน่วยงาน มีเครื่องออกกำลังกาย และสนามปั่นจักรยาน ในทุกกิจกรรมที่นิคมสหกรณ์ทับเสลาดำเนินการ มุ่งหวังให้บุคลากรในหน่วยงาน มีสมดุลชีวิต มีคุณภาพชีวิตที่ดีตลอดช่วงเวลาของการทำงาน ตามวิถีคนทำงานยุคใหม่ Work Life Balance